สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เมืองเนินแบกประเทศเยอรมนีวันนี้สำคัญมากๆเลยอยากพาเพื่อนๆมาดูการแข่งขัน Red Bull ปั่นจักรยานผาดโผนกลางเมืองเนินแบกเลย ปีนี้เราจะมาดูกันคนที่ได้แชมป์ปีที่แล้วอ่ะเขาจะคิดท่าใหม่เพื่อจะมารักษาแชมป์เดิมได้หรือไม่ ไปกันเพื่อนๆด่านแรกเนี่ยเขาจะจัดที่กลางปราสาทไกเซอร์นะด่านแรกคือปั่นลงมาจากปราสาทซัดโค้งแล้วก็ต้องตีลังกาโชว์ท่าเทพๆนะแล้วก็ต่อไปถึงหลายๆด่านมีทั้งหมดห้าด่าน
โอ้ยังเท่อะแล้ว
มาแล้ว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 
แล้วมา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 แล้วนี่นี่นี่มันต้องโชว์อย่างนี้เออ ต่อเลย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  เอาตรงนี้ก่อนให้ช็อตนี้ก่อน
มาแล้ว โอเคนี่คือด่านแรกนะเพื่อนๆเราไปดูด่านที่สองกันต่อเลย อันนี้เรามาดูด่านที่สองกันนะด่านที่สองเนี่ยเป็นด่านเล็กๆแต่ว่าทุกคนจะได้โชว์ความสามารถพิเศษเพราะว่ามันเป็นด่านที่มีทางลาดลงไปนะแล้วก็ต้องกระโดดข้ามแผ่นพิซซ่าแล้วก็ slope ลงไปทีนี้ slope ลงไปธรรมดาไม่ได้นะไม่ได้คะแนนเพื่อนๆต้องมีท่าพิเศษขึ้นมาไปดูกันดีกว่าอยากดูมากเลย เรามาจองที่ที่ด่านที่สองแล้วให้เพื่อนๆได้ดูนี่ อันนี้คือด่านพิซซ่าโดมิโนมาแล้ว เมื่อกี้น่าจะเป็นลูคัสนะลูคัสคือนักปั่นจักรยาน mountain bike ของเยอรมัน มาแล้วมาแล้ว โอ้ปล่อยมือด้วยอ่ะ อร่อยไหม
ทำไม Red Bull ที่นี่อร่อยอ่ะ คือไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใด
เพื่อนๆอยากจะบอกว่าการกิน Red Bull ที่แบบ สุดยอดที่สุดนะไม่ต้องกินที่การแข่งขันผาดโผนของ Red Bull อ่ะแล้วเนี่ยที่เนินแบกเข้ามาจัดกลางเมืองเลยแบบ ระหว่างรอเขาปั่นลงมาเราก็ จิบเพลินๆไปก่อนเนาะ อร่อยขึ้นล้านเท่าอ่ะ เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา จะหมดขวดอยู่แล้วเนี่ย คือจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่า ตื่นเต้นมากกับงานนี้คืออยากดู Red Bull ผาดโผนมานานมากแล้วอ่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ว่ายิ่งเป็นจักรยานผาดโผน mountain bike เนี่ย คือยิ่งชอบมากเพราะว่าเป็นคนชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วแล้ว ชอบอยากอยากทำจักรยานผาดโผนให้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะเพื่อนแล้วที่นี่คือ Red Bull เขาจัดเนี่ยคืองานฟรีจัดกลางเมืองเราเดินไปได้ทุกบูธทุกส่วนเลยแล้วก็คนที่มาแข่งคือ top สิบห้าของโลกอ่ะ อันดับหนึ่งของโลกคือไม่ใช่มือสมัครเล่นเป็นมืออาชีพที่มีสปอนเซอร์มีรายได้ชัดเจนรางเงินรางวัลนี่ล้านห้าแสนบาทขึ้นไปหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์อันดับหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ระดับ diamond เนาะในในวงการเขาเรียกว่าเป็นระดับ diamond คือคุณมาแข่งที่เนี่ยคุณชนะคุณได้แต้มเยอะมากอ่ะ แล้วแบบทุกคนอ่ะต้องเก็บของดีอ่ะคือทัวร์นาเมนต์ปีหนึ่งอ่ะมันจะมีแบบเป็นสามสิบสี่สิบครั้งเลยแต่ diamond อ่ะมีไม่กี่ครั้งเนาะ แล้วก็ การแข่งขันครั้งเนี้ยเขาต้องเก็บท่าใหม่ท่ายากท่าที่ไม่เคยมีใครมาก่อนแล้วต้องเก็บเป็นความลับไม่ให้คู่แข่งรู้อ่ะ ไม่ใช่อันดับหนึ่งของโลกแล้วจะชนะได้นะ คนที่โชว์ท่าใหม่แล้วสุดยอดที่สุดอ่ะ คนนั้นอ่ะคือชนะ
Jetzt hier in der Nürnberger Altstadt ich herzlich willkommen heiße. Ich möchte euch dieses auf
มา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  โอเคเพื่อนๆนี่คือทางไปด่านสามเนาะจากที่เขาลงจากปราสาทไคเซอร์มาแล้วแล้วก็ผ่านตรงพิซซ่าโดมิโนมาแล้วแล้วก็เขาต้องเลียบลงมาทางนี้เพื่อตรงเข้าไปทางด่านสาม เราไปด่านสามกัน อันนี้คือด่านสามแล้วนะ เนี่ยดูด่านสามมันจะมี slope ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ไปพักข้างบนอ่ะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยอ่ะ เนี่ยดูอย่างเงี้ยคือขึ้นมาแล้วก็มีเว้นแล้วก็ไปอีกแคปนึงอ่ะไม่รู้จะไปกันยังไงต่อเนาะเสร็จแล้วก็จะไปข้ามไปอีกข้ามอีกใหญ่ๆอันนึงอ่ะ นี่คือถ้าไม่โปรจริงอ่ะจะขับไปข้ามมายังไงอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อนๆนี่แหละคือด่านที่สามคือข้ามตรงนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะ ผ่านไปสู่ด่าน สามจุดสอง นะ เมื่อกี้เราเห็นด่านที่สามกันแล้วนะโหสุดยอดมากคือแบบควงล้อมหมุนอย่างนี้เลยแล้วก็โดดข้ามสูงลงมาด้วยไปต่อกันด่าน สามจุดสอง กันดีกว่าไป คนเยอะมากคนแน่นมาก
จะบอกว่าโคตรมันมากเอาจริงๆอะคือเราก็มองไม่ออกนะว่ามันแบบแข่งหรือว่ายังไงอะแต่
เออ เออ
environment คนที่แบบว่าเขาเชียร์กันแล้วเขาแบบมีแบบอารมณ์ร่วมอะมันรู้สึกแบบว่าโอ้โหแบบ
จริง ตื่นเต้นมาก
แบบสนุกอะมันดูแบบสนุกอะมันดูแบบว่าลุ้นอะเนาะเฮ้ยกันเดี๋ยวเราไปต่อ
เออสนุกเนาะ เออ ไปไป
ไป
ไปเราไปด่านที่สี่กันเดี๋ยวผมพาอ้อมไปข้างหลังเพราะข้างหน้าเมื่อกี้เดินไปไม่ได้เลยอ่ะคนแน่นมาก จะพาทุกคนไปดูสดๆเลยในทุกๆด่านเนาะ อันนี้คือด่านที่สี่เพื่อนๆ คือเมื่อกี้ผมดูมาแล้วคนหนึ่งนะคือพอคนที่ผ่านด่านที่ สามจุดสอง มาก็ต้องขึ้น ขึ้นตรงสะพานข้ามถนนตรงนี้มา แล้วเห็นไหมมีอัศวินด้วยอัศวินของเมืองอ่ะคือแบบเสร็จแล้วก็ต้องมีการให้พรนะนักปั่นเนี่ยแบบต้องยืนรอก่อนอ่ะเสร็จพิธีกรรมแล้วค่อยลง เหมือนกับเป็นการอวยพรประเภทหนึ่งอ่ะนี่คือเมืองแบบเมืองของอัศวินอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยนี่ด่านสี่ด่านสี่นี่คือด่านสี่เลย
เอ้ยเฮ้ยมีปล่อยมือ
โอ้โห ไปเมื่อกี้เราเห็นด่านสี่กันแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูด่านสุดท้ายด่านสุดท้ายคือด่านที่สุดของเมืองนี้เลย นี่คือด่านที่ห้าครับ จะลงมาฉากแรกแล้วก็เด้งขึ้นมาตรงนี้แล้วค่อยลงแบบสูงสุดอ่ะแล้วก็ไป slope อันเล็กตรงนี้เพื่อโชว์แต้มสุดท้าย เข้าเส้นชัยพอดี มาแล้วนี่คือด่านสุดท้ายด่านที่ห้าเพื่อนๆ
แล้ว ขึ้นแล้วสามจุดสอง
Yeah, schöne Kombo.
โอ้โห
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 แล้วเดี๋ยวมาออกตรงนี้กัน
โอเค
ถ่ายเพื่อนๆดูสดๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
Legt auch schon los, Truck Driver über die Cannon, one more to go!
เฮ้ย
Zwei Barspins, ein Tag noch in, ein Backflip.
เดี๋ยวเขาน่าจะ
โอ้ยทางแคบโคตรเลย
เออ โหทางไม้ตรงนั้นนิดเดียวเอง
เออ โอ้โห สุด
No hand เนาะ บรรยากาศมันได้อ่ะ
เออจริงมันเป็นเมืองที่จัดอีเวนต์ได้ดีมากแบบ
ใช่ใช่
อีเวนต์ public อะเนาะ
มันก็คือที่สำคัญอะถ่ายมุมไหนก็สวยไงเพราะว่าแบบถ่ายข้างบนก็เห็นโบถ่ายข้างบนก็เห็น
จริง
Rathaus อย่างเงี้ย
ใช่
เขาดูมั่นใจมากคนเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกัน
Jetzt reden wir mal ganz kurz über das. So, mit Peter Step Down. Das sehen die Judges auch gerne.
โอ้ยเนี่ยด่านนี้โอ้
Double Truck five District.
นี่คือคนเยอรมันเนี่ย
ใช่
โอ้ สุดอะเมื่อกี้
Da ist er zu Hause, der Amos. Jetzt jinxt ihn hier keiner mehr. Das gibt
โดน ลื่นมั้งอาจจะไปเปียกเหงื่อใครอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรสู้ๆ
เป็น winner เลย
เออ นี่พับช้าพับช้าพับช้า
เฮ้ยกี่รอบอะเนี่ย
โอ้โห
Twister no
เอ้ยคะแนนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิบแปด
สิบแปดจุดสี่เต็มเต็มยี่สิบของด่านนี้โอ้ได้ที่สามได้ที่สาม
เฮ้ยโอ้ นี่ใช้ได้
อย่างคู
เฮ้ยอีกนิดเดียวเองอะ อีกนิดเดียวจะแซงที่หนึ่งแล้ว
เออจริง
เฮ้ย
อีกไม่ถึงคะแนนอ่ะ
เออ อันดับสองนี่คนอะไรนี่คือ
นี่คือแชมป์เก่าของปี สองพันสิบเจ็ด เนาะเป็นแชมป์เก่าที่ได้โชว์ท่าพิเศษมากเรามาดูปีนี้กันว่าเขาจะโชว์ท่าอะไรเออ
คือแบบเมื่อกี้คือแบบเหมือนทุกท่ามันแบบธรรมดามากเลย
เออธรรมดาของเขามากเลยนะขึ้นลิฟต์แล้วขึ้นลิฟต์
แล้วขึ้นลิฟต์แล้ว มาชั้นสี่ เจอเจอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว ที่หนึ่งแน่นอนที่หนึ่งแน่นอนน่าจะม้วนมากกว่าเดิม โอ้ สุดจริง
ท่าซุปเปอร์แมนไง
สุดจริง
Superman Secret Backflip.
มาแล้วมาแล้ว
Und da kommen die Homies Erik Victor und Nikolai Rogatkin. Das
ได้สิบแปดจุดหกก็เยอะนะ
เยอะมากเฮ้ยแก
เฮ้ยที่หนึ่ง โอ้ย นี่คือตารางนะครับราคาสุดราคาคะแนน ที่พวกเราเข้าใจเนาะคือมันจะแข่งหลายรอบแล้วก็เก็บคะแนนเพื่อรวมของแต่ละด่านเข้ามาก็วันนี้ก็น่าจะแบบคนละสองหรือสามรอบนี่แหละแล้วก็มารวมคะแนนใครมากกว่าน้อยกว่าทีนี้แหละก็มาเป็นตัวตัดสินเนาะ
โอเคซึ่งเมื่อกี้เบอร์หนึ่งเป็น
เป็นอะไรอีเมลใช่ไหม
อีเมลคนสวีเดนป่ะ
ใช่คนสวีเดนใช่คนสวีเดน
แล้วก็ตามด้วยแชมป์
แชมป์แชมป์ของครั้งครั้งก่อน ที่เป็นคนอเมริกาลูกครึ่งรัสเซีย แล้วก็คนเยอรมันเบอร์หนึ่งของเยอรมันเป็นที่สามเนาะ เราเดินออกมาจากตรงกลางของการแข่งขันสนามที่ห้าละคือสนุกมากตื่นเต้นมากเนาะ
คือเสียงแหบอะ
<laughs> กรี๊ดแบบสนั่นหวั่นไหว
<laughs> แบบว่าเกก็เสียงแหบสามคนสุดท้ายที่เขาล้างอันดับหนึ่งสองสามอะคือโหดจริง
เออ
อย่างมันอะคือคือ
จริงคือแบบแข่งกันแบบวัดกันเต็มที่อ่ะ
เออนี่ขนาดว่าแบบว่าไม่ได้ปั่นจักรยานเป็นหรือว่าดูกีฬาประเภทนี้เป็นนะแต่ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะแล้วทุกครั้งที่เขาแบบว่ามีท่ายงท่ายากมีอะไรเงี้ยคือมันลุ้นอะ
<laughs> เออ เออ คือเมื่อกี้ที่หนึ่งอ่ะเราสรุปได้คนสวีเดนชื่ออีเมล
ชื่ออีเมล
อีเมลได้ที่หนึ่งไป เก้าสิบคะแนนคือ
เก้าสิบ
เฉือนชนะที่สองอ่ะที่สองคือนิคลายนะนิคลายคือแชมป์เก่าปีที่แล้วอ่ะจริงๆอ่ะนิคลายอ่ะแข่งเสร็จก่อน
เออ
นิคลายมาแล้วแบบกูที่หนึ่งแล้วแบบมั่นใจโคตรอ่ะแต่นิคลายคือทำท่าเดิมเหมือนปีที่แล้วไง คือมันยังเจ๋งอยู่แต่ว่ามันเป็นท่าเดิมเขาก็ได้คะแนนเยอะจริง
อ๋อ แต่ว่า เออเออเออ
คือได้แปดสิบแปดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
เออเออสุดนะ
สุดจริงคือสนุกอ่ะ
เออ ใช่คือได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
<laughs>
<laughs> คือเราไม่ต้องดูรู้เรื่องก็ได้แต่แค่เห็นแบบหวาดเสียวหวาดโผนนะมันก็แบบโอ้ยมันแบบสนุกอะแล้วคนข้างๆแบบกรี๊ดแบบว่า
ใช่ เออ ทุกคนในที่ดูในเหตุการณ์อะก็แบบสนุกไปด้วยกันอ่ะ
เออแบบ
เชียร์หมดอ่ะเออ
เชียร์หมดเออเชียร์หมดไม่ไม่ใช่แบบไม่ได้ไม่ได้เชียร์แค่คนเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยก็เชียร์หมดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออไม่ เออคือแบบ เอาละครับนี่คือการดูกีฬา Red Bull ครั้งแรกของพวกเราเป็นกีฬาผาดโผนครั้งแรกในชีวิตของเราแบบประทับใจมากอ่ะ
อืม ใช่
จากขิมคนที่แบบ ไม่ได้ชอบดูกีฬาอย่างนี้มาก่อนนะแบบ
เออไม่ได้เป็น
พอมาดูจริงๆแล้วเป็นไง
เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สายกีฬาเลย คือปั่นจักรยานก็ไม่เก่งนะคะ
<laughs>
ปั่นบนถนนนี่คือกลัวมากกรี๊ดแล้วอะแล้วแบบแต่เรารู้สึกว่างานเนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบโอ๊ยหวาดเสียวแล้วก็ดูได้จนจบงานเลยอะเมื่อกี้คือแบบไม่เบื่อเลยแล้วก็ไม่บ่นพี่ชายด้วยปกติถ้าชวนมาดูอะไรเงี้ยคือแบบไม่ไหวแล้วว่ากลับบ้านแน่นอนนะแต่แบบอันนี้คือแบบโอ๊ยดี
เออ เออ
คือแบบบรรยากาศคือแบบแบบกรี๊ดอะเราไม่ได้รู้ท่านะแต่แค่รู้ว่าแค่เขาทำท่าก็รู้สึกแบบโอ๊ยคนบ้าอะไรกระโดดบินขึ้นไปโอ้โหสุด
อ่า เออ มันเออมันคือที่สุดของจักรยานผาดโผนแบบ
สนุกอะเออ เออ
ที่นี่แล้วอ่ะ
จริงจริงจริงรู้สึกแบบภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากเลยที่แบบว่าได้มาเห็นของจริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
โอเคเราก็ได้ภาพไปฝากทุกๆคนแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเราถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับงานนี้อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะเราอยาก
เออเต็มที่เลยนะ
เห็นความคิดเห็นของทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ อืมจะทำอะไรอ่ะ
คิดตะขาบ
อ้าว
เมื่อกี้กลัวคนเยอะมากอ่ะ
เอาด้วย
มามามา มากันไว้ดีกว่าแก้คิม
เออเออมามา อืมมันโดนลิ้นอ่ะขอแบบเออเออ
ไอ้ไอ้ที่เหรอ่ะ อืม
อืม อืม อืมเข้มดีเนาะ